เจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนในเท็กซัสตะวันตกได้รับคำเตือนว่าพวกเขาอาจถูกยิงใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจสหรัฐอเมริกา หลังจากผู้นำกลุ่มค้ายาซินาลัวอนุญาตให้สมาชิกกลุ่มยิงปืนใส่เจ้าหน้าที่สหรัฐอเมริกา หลังจากผู้ก่อตั้งร่วมของกลุ่มถูกจับกุมในเดือนกรกฎาคม ตามบันทึกภายใน ในอดีตกลุ่มค้ายามักจะไม่ก่อเหตุรุนแรงกับเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายของสหรัฐอเมริกา เนื่องจากเกรงว่าจะถูกตอบโต้อย่างรุนแรง แต่การจับกุมอิสมาเอล ซัมบาดา ผู้ก่อตั้งร่วมและโคกินกุสมันโลเปส ลูกชายของโคกินกุสมันเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคมทำให้ความเชื่อเหล่านี้เสื่อมลง โดยเฉพาะในหมู่สมาชิกที่อายุน้อย บันทึกภายในที่ News Nation ได้รับมาเตือนถึงภัยคุกคามจากการยิงปืนครั้งใหม่ได้ถูกส่งไปยังเจ้าหน้าที่รัฐบาลกลางในเขตเอลปาโซ รัฐเท็กซัสบันทึกดังกล่าวมีขึ้นหลังจากที่ผู้รับเหมาที่ทำงานในฟาร์มแห่งหนึ่งในเมืองอีเกิลพาส รัฐเท็กซัส รายงานว่าถูกยิงผ่านรั้วชายแดนเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม พวกเขาไม่กลัวใครอีกต่อไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายของสหรัฐอเมริกา วิกเตอร์ อาวิล่า อดีตเจ้าหน้าที่สืบสวนความมั่นคงแห่งมาตุภูมิ กล่าวกับสื่อ พวกเขามีทรัพยากรและความสามารถแต่พวกเขาจะใช้มันต่อต้านเรา เมื่อปีที่แล้วภายใต้การปกครองของเอลชาโปกลุ่มซินาโลอาได้สั่งห้ามการผลิตเฟนทานิลภายใต้โทษประหารชีวิต คำสั่งดังกล่าวมาจากลูกชายของเขา รวมถึงลูกชายคนหนึ่งที่ถูกจับกุมในเดือนกรกฎาคม หลังจากถูกกล่าวหาว่าทรยศต่อแซมบาดาและบังคับให้เขาขึ้นเครื่องบินไปสหรัฐอเมริกา ขณะที่ผู้นำของกลุ่มค้ายาเริ่มแตกแยก การต่อสู้ภายในกลุ่มต่างๆก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นในจังหวัดซินาโลอาของเม็กซิโกมีผู้เสียชีวิตมากกว่า 190 ราย ขณะที่ความรุนแรงยังคงทวีความรุนแรงมากขึ้น รายงานระบุว่ากลุ่มค้ายาได้ตั้งด่านปิดล้อมทั่วเมืองคูลิอาคัน ซึ่งเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในรัฐซินาโลอาที่กลุ่มค้ายาตั้งอยู่ เมื่อถึงจุดตรวจผู้ขับขี่จะถูกจ่อปืนเข้าที่ขณะที่สมาชิกกลุ่มค้ายาพยายามค้นหาในโทรศัพท์ ผู้ที่มีการติดต่อกับกลุ่มคาเทลคู่แข่งมักจะได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ใครก็ตามที่ส่งข้อความผิดวลีหรือส่งรูปของคนที่ไม่ควรส่งก็อาจต้องเผชิญกับการลงโทษแบบเดียวกัน ในเดือนกันยายนนักรบคาเทลได้ลักพาตัวนักข่าวอาชญากรรมในเมืองกุลิอากันพร้อมกับเพื่อนอีก2 คน หลังจากที่นักข่าวเหล่านั้นหยุดรถและค้นโทรศัพท์มือถือของพวกเขา เดวิด มาติเนส นักข่าววัย 20 ปีได้รับการปล่อยตัวในเวลาต่อมา แต่เพื่อนของเขาอีก2 คนถูกตีจนเสียชีวิต และศพของพวกเขาถูกทิ้งไว้ใต้สะพาน มิเกล คาลเดรอน ผู้ประสานงานทั่วไปของสภาแห่งรัฐว่าด้วยความปลอดภัยสาธารณะ กล่าวกับมาซาแลนด์โพสต์ว่า แทนที่จะคาดการณ์ว่าความขัดแย้งนี้จะยุติลงอย่างรวดเร็ว แต่เมื่อวันเวลาผ่านไปกลับพบว่าความมั่นคงสาธารณะการเคารพสิทธิมนุษยชนกิจกรรมการผลิตเศรษฐกิจและสุขภาพทางสังคมและอารมณ์กำลังเสื่อมถอยลงเรื่อยๆ ทีละเล็กทีละน้อยวันแล้ววันเล่าผู้คนใช้ชีวิตอยู่ด้วยความหวาดกลัว โรงเรียนว่างเปล่าเยาวชนหายไปถนนหนทางว่างเปล่าในเวลากลางคืนเขากล่าวเสริม